ภัยรายวัน โดย สุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน คนหลายเหลี่ยม พรรคร่วมรัฐบาลชุดนี้ ใช้เวลาสิ้นเปลืองมาก กับวิธีคิดช่วยเหลือประชาชนชาวบ้านทั่วไป เหมือนไม่มีใคร ใส่ใจภัยพิบัติที่มองเห็นเกิดขึ้นรอบๆตัวพวกเรา ปัญหาไฟป่า ภัยแล้งรุนแรง มลพิษติดอันดับโลก เห็นตำตาผู้บริหาร ทั้งฝ่ายการเมืองและข้าราชการประจำ อำนาจตัดตอนความเดือดร้อน ทุกฝ่ายรู้และมองเห็น เครื่องมือในด้านสาธารณภัย ใช่จะมีความพร้อมแค่มหาดไทย หน่วยงานรัฐ มีกำลังพล พร้อมเครื่องมือ ช่วยเหลือเฉพาะกิจประชาชนได้หมด แม้แต่หมูป่า เด็กน้อยติดในถ้ำ ขุนน้ำนางนอน ลงทุนช่วยด้วยชีวิต ทั้งคนไทยและต่างประเทศ มาพร้อมเครื่องมือ ช่วยให้เขารอดตายได้ ด้วยน้ำใจอันประเสริฐนักนี่คือน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ ไทยไม่ทิ้งกันมาวันนี้ แผ่นดินไม่เกรียม พืชผักผลไม้ ตายคาดินแห้งแล้ง ป่าถูกเผาเพราะขาดน้ำ ลามไปทั่วประเทศอย่างที่รู้เห็น ร่วมกันเผา ยืนต้นตาย ทั้งต้นไม้และชีวิตคน รัฐบาลนั่งในชุดเจ้าขุนมูลนายนั่งกระดิกขาในห้องแอร์เย็นฉ่ำ สมองตกคิดไม่ออก ที่จะไปบอกให้พี่น้องรู้ งบประมาณแผ่นดิน เราจะทุ่มถึงคุณ ให้ความวิบัติเบาบางลงได้ เพราะอำนาจรัฐมีความพร้อมรอบตัว ที่จะลงมือช่วยได้อยู่แล้ว แต่เชื่อไหม เครื่องมือช่วยเหลือประชาชนกลับจอดนิ่งในกรมกอง เหมือนเศษเหล็กรอยุบทิ้ง ทั้งๆที่ยังไม่เคยใช้งาน แม่ทัพในกอง กำลังพลมีพลัง ง่อยรับประทานไปหมด โรคใจตกจิตต่ำ มันระบาดจากพรรคร่วมรัฐบาล เหมือนพวกเสพติดยาบ้า ใจไม้ไส้ระกำเพียงถอดสูทออกจากคฤหาสน์ ใส่แว่นตาดำไปดูดำดูเขา ก็ไม่มี มีแต่เดินทางลงทุนรักษาฐาน ไปเอาใจมวลชน และประคองปากรักษาวาจา อันเลื่อนลอยไปวันหนึ่งวันหนึ่ง นี่คือนักการเมือง ปากกับใจไม่เหมือนคน ทักษิณชื่นบานกับนักธุรกิจนักลงทุน นายทุนขุนศึก ยังไม่รู้สึกรู้สา ว่า สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา ยังมีรอยแค้นคาใจคนใต้อยู่เหมือนเดิมหรือไม่ ภาคไหนไม่เลือกพรรคเรา อย่าไปสนใจพวกเขา ปากนักการเมืองเปลี่ยนนิสัยได้ สันดานไม่เคยเปลี่ยน เราหมายถึงพวกนักการเมืองสายเสียทั้งหลาย มันไม่รู้จักแผ่นดินเกิดตัวเองหรอก เมืองเหนือทั้งภาค ถูกไฟป่าการเมือง แสดงพลังกันไม่สิ้นสุด พวกมันยังปล่อยให้พังไปต่อหน้าต่อตา คบไม่ได้จริงๆ คนหลายเหลี่ยม สุคนธ์ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน
สนใจลงโฆษณากับสืบจากข่าวที่มียอดคนติดตามกว่า หนึ่ง ล้าน user และคนดูกว่า สิบ ล้านวิวต่อเดือน ติดต่อได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ห้า และอีเมลสืบจากข่าว แอท จีเมล ดอท คอม